Claudio Castagnoli is all elite และคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่พูดคุยถึงเรื่องราวมวยปล้ำกัน ซึ่งล่าสุดครับ ที่เพิ่งจบไปเมื่อเช้าที่ผ่านมาคือรายการมวยปล้ำ Forbidden Door นะการจับมือกันของ2ค่าย AEW กับ New Japan Pro Wrestling นะจัดโชว์ร่วมกันนะครับ ซึ่งเป็นโชว์ที่มีหลากหลายแมตช์แล้วก็สนุกสนานมากๆนะ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็อย่าลืมไปรับชมกัน แต่วันนี้ครับคลิปนี้เราหยิบเรื่องราวของ Claudio Castagnoli หรือว่าอดีต Cesaro ของ WWE นะฮะมาพูดคุยกันครับ หลังจากล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยย้ายมาอยู่กับ AEW เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนๆก็คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรื่องราวเล่าไปทีละสเต็ปต่อสเต็ป นะครับ แน่นอนครับว่าในรายการ Forbidden Door ที่ผ่านมาถือว่าน่าเสียดายอย่างมากนะที่เราไม่ได้เห็น rematch ระหว่าง Zack Sabre Jr. กับ Bryan Danielson นี่คือแมตช์ที่เรียกได้ว่าเป็นแมตช์มวยปล้ำเทคนิคที่แฟนๆมวยปล้ำสายเทคนิคอ่ะโอ้โหรอมาเสมอครับ Zack Sabre Jr. เทคนิคสุดยอดมากๆที่เราก็เห็นกันมาตลอดใน New Japan Pro Wrestling หรือว่า Bryan Danielson ถูกไหมฮะทั้งคู่เนี่ยหลายคนรอมานานมากแต่ว่าบังเอิญว่าเป็นทางด้านของ Bryan Danielson เนี่ยมีอาการบาดเจ็บและก็ไม่สามารถที่จะขึ้นปล้ำได้ นะเพราะฉะนั้น สุดท้ายเนี่ย AEW เลยเลือกที่จะต้องหาMystery Opponent นะหรือว่า คู่ต่อสู้ปริศนามาเจอกับ Zack Sabre Jr. ซึ่งถ้าใครได้ฟัง Tag Talk Podcast ในตอนที่ผ่านมาก็จะรู้แล้วแหละว่ามันมีข่าวว่าจะเป็นอดีต Cesaro หรือว่า Claudio Castagnoli มาในรายการนี้นะฮะคือถ้ารู้มากกว่า Tag Talk ก็ต้องเป็น Wrestling Observer นะฮะเพราะว่า ตอนที่เขาคุยถึงเรื่องนี้เขาเรียกชื่อแล้วนะว่า Claudio นะฮะเพราะว่าคือถ้าถามเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ย Claudio Castagnoli จะมาในชื่อไหนกันแน่เพราะเขาก็มีจดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับชื่อ Cesaro ที่เขียนว่า CSRO นะฮะ ส่วน Claudio Castagnoli นี่คือชื่อจริงของเขานะฮะคือถ้าเป็นเราเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมาเป็นชื่อไหนกันแน่ถูกไหมฮะแต่ Wrestling Observer รู้แล้วรู้ก่อน ตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรให้ผิดหวังนะฮะ ไม่มีอะไรให้ผิดหวัง Claudio Castagnoli เดบิวต์นะปล้ำแมตช์แรกให้กับ AEW ในรายการ Forbidden Door นะเปิดตัวมาอย่างเท่เลยนะครับและสำคัญก็คือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของ Stable ของกลุ่มนะ Blackpool Combat Club นะครับซึ่งแมตช์ที่เจอกับ Zack Sabre Jr. ก็ถือว่าทำได้ดีนะก็เป็นแมตช์เรียกว่า Zack Sabre ก็ปล้ำสไตล์เทคนิคไปใช่ไหม Claudio Castagnoli ก็ปล้ำเทคนิคผสม power ด้วยถูกไหมและก็กลับมาใช้ท่าไม้ตายเก่าด้วย นะที่ชื่อว่า Ricola Bomb นะก็จะเป็นจับคู่ต่อสู้เรียกว่าไขว้เป็นตัว X นะแล้วก็ยกมาแล้วก็เป็น Power Bomb เป็นท่าไม้ตายสมัยที่อยู่กับอินดี้นะตอนต้นแมตช์เนี่ยมีเรียกมี tease จะใส่ Neutralizer เลยท่าไม้ตายตอนอยู่ E ถูกไหมแต่ว่าพอมาเป็นตอนจบก็ใช้ Ricola Bomb เป็นท่าไม้ตายเก่านะก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีครับในโชว์ของ Forbidden Door เป็นหนึ่งในแมตช์ที่เรียกว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปดูกัน นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยนะครับ ก็นั่งคุยกันเพราะว่าวันนี้ผมไปนั่งดูกับพี่ๆ WTF ถูกไหมฮะ พี่มิกแล้วก็ พี่อ้นพี่โอ๊ตพี่แคนนะฮะนั่งดูด้วยกัน ก็คิดอยู่ว่ามันจะเซ็นเลยหรือว่ายังไงกันแน่ หรือว่าไม่เซ็นเพราะว่ากว่าที่จะมีเรียกกว่าที่จะมีเนี่ยรูป All Elite อันนี้ขึ้นมาเนี่ยสักพักหนึ่ง นะเพราะตามรายงานเนี่ยนะเผยว่ามันเรียกว่าไม่เรียกว่าน่าจะเป็นการเซ็นหลายปีนะครับแต่ก็ยังมี detail บางอย่างนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าถ้าใครที่ตามข่าวมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าการที่Claudio Castagnoli เนี่ยนะครับไม่ได้มีแมตช์ปล้ำหรือว่าไม่ได้ไปโผล่ที่ไหนเลยเนี่ยมันมีสาเหตุเหมือนกันนะฮะ สาเหตุก็คือว่าค่าตัวแพง นี่คือสาเหตุหลักเลย นะนี่คือสาเหตุหลักที่เขาเนี่ยยังไม่ได้ไปค่ายไหนสักที คือค่ายมวยปล้ำที่จะจ่ายค่าตัวแพงๆของเขาได้เนี่ยก็จะมีแค่ WWE ที่เขาเพิ่งออกมาหลังจากหมดสัญญาถูกไหมหรือว่าจะมาที่ AEW หรืออาจจะเป็นบางค่ายที่จะยอมจ่ายเงินมากมายให้กับเขาแต่ว่าค่ายอื่นนอกจาก2ค่ายนี้ถือว่าโอกาสน้อยมาก เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเขาก็ต้องรอ AEW แหละว่ายังไง คือบางที่เนี่ยว่ากันว่าเขาต้องการ rate เขาประมาณ1ล้านดอลลาร์ต่อปีนะฮะซึ่งถือว่าเป็น rate ระดับรองเรียกว่าไงเบอร์3เบอร์4ของ E อะไรเงี้ย นะ top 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 นะถ้านับเป็นแบบเรียกไงเหมือนเพดานค่าเหนื่อยอ่ะ นะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพอมาอยู่กับ AEW เนี่ยจะรับราคาเท่าไหร่เหมือนกันแต่ในโชว์ก็ถือว่าถูกวาง position ไว้ค่อนข้างจะใหญ่นะเพราะว่าเจอกับ Zack Sabre Jr. ก็เอาชนะได้แบบไม่ได้ยากเย็นนะโอ้พลังหนักแน่นใช่ไหมอย่างที่บอกว่าใส่ Ricola Bomb ไหนจะมีGiant Swing ถูกไหมก็คือ Cesaro Swing นั่นแหละแต่มานี่ก็จะไม่รู้จะเป็นชื่อไหนนะ นะฮะ นู่นนี่นั่น นะครับแล้วก็ในตอนจบของโชว์ก็เป็นตัวพระเอกด้วยใช่ไหมมาช่วยให้จบโชว์ได้อย่างสวยงาม นะครับเพราะว่าในตอนจบโชว์เนี่ยก็จะเป็นการเรียกว่าต่อบทไปสู่ Blood and Guts นะฮะซึ่งก็คือ War Game ฉบับ AEW นั่นแหละที่จะมีกันในช่วง กลางสัปดาห์นี้ในวันเช้าวันพฤหัสนี้นะเป็นฝั่งของ Jericho Appreciation Society เจอกับ Blackpool Combat Club นะครับซึ่งฝั่ง Jericho ก็ชุดของเขาเต็มที่เต็มเหนียวนะฮะ ใช่ไหมJericho Appreciation Society JAS นะ Jazz whatever เรียกอะไรก็แล้วแต่ส่วน Blackpool Combat Club ก็มีตัวแทน Bryan Danielson เรียบร้อยก็คือ Claudio Castagnoli นั่นเอง นะครับก็ใครอยากดูก็รอดูกันได้นะในช่วงเช้าวันพฤหัสนี้ทาง Dynamite นะครับแต่ทีนี้อ่ะ อย่างที่เราทราบกันถ้าหากว่าใครได้ดูฝั่งของ AEW มาเสมอหลังจากจบศึกใหญ่หลังจากจบ Pay Per View เขาจะมี Media Scrum นะรายการ Media Scrum นี่ก็คือเรียกว่าให้ นักข่าวนะมาถามถึงเรื่องราวต่างๆนะฮะเราก็จะได้รู้เรื่องราวเพิ่มขึ้นหรือว่าอย่างตามหน้าเพจผมเองเนี่ยนะ ในเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ก็จะมีลงเอาไว้บ้างถ้าหากว่ามีเรื่องราวตรงไหนที่น่าสนใจซึ่งก็นั่งฟังเหมือนกันแต่ว่าพอดีมีของไฟฟูเขาก็สรุปมาให้ บางส่วนนะที่เขาก็ได้ตอบคำถามเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง ตอนนี้หลังจากที่ Claudio Castagnoli เนี่ยมาเป็นนักมวยปล้ำใหม่ของ AEW เนี่ยเขายอมรับเลยว่าเขาเหมือนกับเด็กน้อยที่อยู่ในร้านขนมหวานหรือว่าร้านลูกอมอะไรเงี้ยlike a kid in a candy store นะฮะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันคือ perfect moment กับสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะฮะผมหวังว่าไบรอัน แดเนียลสันจะโอเคนะผมรู้ว่าไบรอันจะกลับมาอย่างแน่นอน แต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถือว่าเป็น perfect fit มันเหมาะสมพอดีอย่างเหมาะเจาะอย่าง perfect เลย นะผมเพิ่งคุยกับม็อกซี่ไปนะฮะ เราเคยอยู่ด้วยกันประมาณสัก10 ถึง 12 ปีที่แล้วนะเรารู้จักกันมานาน นะครับเราเคยเรียกว่าขับรถด้วยกันทำงานร่วมกัน หรือว่าซ้อม ยกเวทอะไรเงี้ยด้วยกัน นะครับ แล้วเราก็ยังทำแบบนั้นยังได้คุยกันอยู่บ้างเรื่อยๆนะมันคือช่วงเวลาที่เหมาะสม นะซึ่งในตอนจบนะผม มองหาความท้าทายใหม่อยู่เสมอ เช่นเดียวกันก็คือที่นี่แหละที่ AEW เนี่ยคือความท้าทายใหม่ของผม นะครับตอนนี้ผมเหมือนกับเด็กน้อยที่อยู่ในร้านลูกอมนะ ซึ่ง ไอความหมายตรงนี้ที่ว่าเนี่ยมันก็มี ซึ่งความหมายที่ Claudio Castagnoli ว่าเนี่ยก็คือว่าเขาก็คือนักมวยปล้ำที่มาอยู่ค่ายใหม่ที่ มีนักมวยปล้ำหลากหลายคนเต็มไปหมดที่เขาก็อยากเจอ นะฮะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคำถามใน Media Scrum จากสื่อเจ้าหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเจ้าไหนนะฮะ เขาบอกว่าผมตื่นเต้นมากที่ได้ปล้ำกับแซ็กเซเบอร์จูเนียร์ นะผมเคยปล้ำกับเขาครั้งล่าสุดนู้นนะปี 2009 นู่นแหละ นะฮะมันมีหลายคนที่ผมรู้จักมาเป็นปีนะอย่างออเรนแคสซิดี้นี่ก็ใช่นะเรา เรียกว่าไม่ได้พูดถึงก็คงไม่ได้ นะครับ มันเหมือนกับย้อนไปเป็นเด็กเลยมัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแฟนๆน่ะต้องการให้ผมเจอกับใคร แฟนๆน่ะสนุกหรือเปล่า นะฮะมันอยู่ที่แฟนมวยปล้ำคือในคำถามมันประถามประมาณว่าอยากเรียกว่า cesaro เนี่ย คอดิโอเนี่ยนะ มีความอยากจะเจอกับนักมวยปล้ำคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า นะในคำถามนี้นะ ผมนึกออกแล้วนะฮะซึ่งเขาก็ตอบประมาณนี้นะฮะแล้วก็มันอยู่ที่แฟนๆหลักๆที่เขาพูดนะ มันอยู่ที่แฟนมวยปล้ำแหละว่าอยากจะให้ผมไปเจอกับใคร นะฮะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ใครคือคู่ต่อสู้ในฝันของผม ผมเองไม่รู้หรอกผมไม่ได้แคร์ นะฮะมันอยู่ที่แฟนมวยปล้ำสำคัญที่สุดที่เนี่ยนะฮะที่ AEW เนี่ยหลายๆอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ นะอย่างครั้งสุดท้ายที่ผมเคยเจอกับเคนนี่โอเมก้าโอ้ย้อนไปไกลเลยปี 2008 นะฮะคือถ้าย้อนไปปี 2008 ก็คือ Claudio Castagnoli นี่คือแบบเป็นชื่อดังแล้วนะเคนนี่โอเมก้านี่คือแบบเด็กน้อย นะถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นแมตช์ประมาณว่าแบบโอเมก้าปล้ำใน Ring of Honor อะไรถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ คือถ้าตอนนั้นคลอดิโอนี่ก็คือดังแล้ว2008 2009 มาแล้วอ่ะ โอเมก้ากำลังขึ้นมาใช่ไหมน่าจะ feel แบบอยู่ DDT แล้วออกมาทัวร์อเมริกาอะไรเงี้ย แถวๆนั้นนะฮะ พูดต่อ คลอดิโอก็บอกว่า ตั้งแต่นั้นเนี่ยผมกับโอเมก้าเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาเยอะ ตั้งแต่ 2008 เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะซึ่งมันคู่ควรกับการพูดถึงอยู่แล้วแหละ นะผมสามารถพูดชื่อได้ทุกคนเนี่ยนะคือถ้าผมเข้าไปใน locker room เนี่ยกลับเข้าไปเนี่ยหรือว่าไป backstage เนี่ยผมให้ shortlist กับคุณได้เลยว่าใครที่ผมไม่ต้องการจะปล้ำด้วย แบบทันทีเลยเพราะว่า มันไม่มีใครที่ผมไม่อยากเจอผมอยากเจอทุกคนอยากปล้ำกับทุกคนเลย นะฮะผมไม่รู้ว่า จะบอกยังไงดีนะแต่ว่าผมมีความสุขเป็นอย่างมากมันเหมาะสม นะมัน it fit นะที่คอยโอบอกนะและนี่คือค่ำคืนแรกของผมที่นี่ นะครับแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ที่นี่มาหลายปีและมันโคตรเจ๋ง it's awesome นะครับตามนี้นะนี่คือสัมภาษณ์แรกของ Claudio Castagnoli นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะจริงๆเขาพูดหลายอย่างกว่านี้แหละนะแต่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่เขาพูดถึงในนั้น นะครับก็แมตช์แรกปล้ำไปแล้วกับ Zack Sabre Jr. ใครที่ยังไม่ได้ดูไปติดตามได้นะไปย้อนดูได้นะครับทาง FITE TV เนาะก็คือรายการ AEW กับ New Japan Pro Wrestling Forbidden Door นะหรือว่าแมตช์ต่อไปนะก็รอได้ไปติดตามกันได้ใน Dynamite สัปดาห์นี้ก็คือแมตช์ Blood and Guts ระหว่าง Jericho Appreciation Society เจอกับ Blackpool Combat Club นะครับอ่ะคิดเห็นอย่างไรกับการมาของ Claudio Castagnoli หรือว่าอดีต Cesaro เนี่ยที่ All Elite แล้วล่าสุดนะที่ย้ายมาที่ AEW แล้วคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยครับ คลิปนี้ผมโดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ